ในเบ้าหลอมนี้ค่ะที่มีแผนทองคำจากการทำบุญของพุทธศาสนิกชนนำมาผ่านกระบวนการหลอมรวมกันและหล่อแบบสุญญากาศที่ใช้กับงานที่ต้องการลวดลายละเอียดคมชัดค่ะทำที่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมโดยให้ผู้ร่วมพิธีทั้งหมดได้ถือสายสูตรเทศทองหล่อพระรัศมีทองคำพระพุทธสิหิงค์ค่ะ โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประกอบพิธีบวงสรวงค่ะ พร้อมกับถวายน้ำเทพมนต์วางใบมะตูมเจิมที่พระรัศมีทองคำจากคติที่ว่าใบมะตูมเป็นใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยมีลักษณะสามแฉกเป็นเครื่องหมายของตรีมูรติหรือบางตำราว่าคล้ายพระแสงตรีอาวุธของพระนารายณ์ค่ะ
ใช้ทองถ้าเป็นเนื้องานนะครับ ตัวเนื้อรัศมีประมาณ ห้าร้อย กว่ากรัมครับ แต่ตัวเลขที่แน่นอนเรายังตอบตอนนี้ไม่ได้ เนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องมีการขัดแต่งครับ ขัดแต่งขัดเงา ลงยาสีร้อนแบบโบราณครับผม แล้วก็ฝัง เพชร สิบเม็ด
การเททองหล่อครั้งนี้เป็นพิธีต่อเนื่องนะคะมาจากงานบูรณะองค์พระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปสำคัญประจำพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ค่ะเข้าสู่โครงการบูรณะจนปัจจุบันส่วนองค์ซ่อมแซมแต่งองค์จนขึ้นเงาสวยงามคงเหลือรอส่วนของพระรัศมีที่ตั้งใจใช้ทองคำแท้มาบูรณะค่ะโดยถอดแบบการทำงานมาจากของเก่าที่ใจกลางของเปลวรัศมีประดับเพชรสิบเม็ดครั้งนี้ก็จะทำให้เหมือนตามหลักฐานที่มีค่ะ
ก็อันเดิมทีอ่ะมันมันมันเลือนมากนะฮะเพราะว่าเขากระไหล ทับไปบนเงินแต่อันเนี้ยเป็นจะเป็นทองคำแล้วเราก็ จะกั้นเส้นทองแล้วเราย่ำพื้นทรายเพื่อที่จะให้ไอ้ยาสีมันจับนะฮะเป็นเป็นช่องๆไปนะฮะ แต่สีนี่ก็ทำตามแบบโบราณก็ทำนะฮะมีเขียวแดงขาวฮะ
แต่เนื่องจากพระลักษมีของพระพุทธสิหิงค์นั้นถอดออกจากองค์ท่านได้ แล้วตามเรื่องที่ได้ถูกบันทึกไว้ ก็บอกว่าลักษมีเดิมนั้นเป็นทองคำลงยา แต่ลักษมีที่ประดิษฐานอยู่เหนือพระเศียรปัจจุบันเนี่ยเป็นเงินกระไหลทอง เข้าใจว่าของเดิมได้สูญหายไป เพราะฉะนั้นในครั้งนี้กรมก็เลยคิดจะทำพระลักษมีทองคำลงยาแบบเดิมถวายองค์พระพุทธสิหิงค์ ซึ่งเมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาได้มีการหลอมรวมจิตศรัทธาของผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยร่วมบริจาคทองคำเพื่อที่จะหล่อเป็นพระลักษมีขึ้นมา ก็น้ำหนักทองที่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าบาท เป็นทองที่มาจากทั่วสารทิศ แล้วก็วันนี้เราได้นำเอาทองคำที่ทุกคนมาบริจาคเนี่ยมาเข้าเบ้าหลอมเพื่อหลอมเป็นพระลักษมี แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการแต่งด้วยวิธีของช่างแบบโบราณ
โครงการการอนุรักษ์พระพุทธสิหิงค์นอกจากผิวองค์แล้วนะคะ ยังพบหลักฐานว่าพระพุทธสิหิงค์มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบศิลปกรรมจากเดิมหลายประการค่ะ ทั้งพระรัศมี ยอดฉัตร ระยะที่ห้อยระบายฉัตร จึงดำเนินการหล่อพระรัศมีทองคำและเตรียมประดับเพชรตามหลักฐานเดิม และจากขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งรอวันสมโภชพระรัศมีในโอกาสต่อไปค่ะ